สวัสดีครับพี่ๆน้องๆของแอดหนุยคุยเรื่องหวย channal นะครับ วันนี้มาเจอกันอีกนะครับในคลิปถัดมานะครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาพบกับเรียงเบอร์จักรเพชร หรือที่เราเรียกกันว่าใบตรวจใบเขียวนะครับ ใบตรวจสีเขียวก็ว่าได้นะครับ งวดนี้เป็นงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ งวดที่ผ่านมาหวยออกไปที่ หกศูนย์สาม สองตัวออกที่ เจ็ด เก้า นะครับ เก้าร้อย เจ็ดศูนย์สาม กับ หกศูนย์สาม ถ้าออก เก้าศูนย์สาม แล้ว โอ้โห เจ้าประคุณลุนช่อง <laughs> เอฟ ซี ของช่องแอดหนุยถูกตรงๆเลย ถ้าเป็น เก้าศูนย์สาม ออก ศูนย์สาม มาให้เห็นก็ยังดีใจแล้ว <laughs> ถือว่าเข้านะครับ งวดนี้ ใบตรวจจักรเพชรนะ ให้ดูจุด ใหญ่ใจความของเขาก่อนนะ ก่อนที่จะดูจุดอื่นๆ ทุกฉบับนะครับ หนังสือทุกฉบับใบตรวจทุกใบนะครับ จะมีหัวใจหลักของเขา นี่คือหัวใจหลักของใบตรวจจักรเพชร อยู่คู่ฟ้าเมืองไทยเหมือนกันนะครับเนี่ย มีมานาน นะ มีมานานจริง แล้วก็ ยังคงเข้านะ เลขหกตัวเนี่ยไม่พลาดเลย บนล่างนะครับ งวดนี้ เขาให้ ไว้ที่ สาม แปด หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า นะ พูดง่ายๆให้จำได้ก็ต้องมองไปที่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ พาให้นะครับ เอาดินสอมันเผื่อมันไม่อยากให้เปื้อนนะ นี่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เจ็ด แปด เก้า นะครับ เริ่มเป็นระบบที่ดูง่ายขึ้นมากๆนะครับนี่ เลขถ้าเราจะมองกันให้ชัดเจนลงไปว่าเราจะวิเคราะห์ไปในทิศทางใด เจ็ด เจ็ดกับเก้าเป็นเลขล่างแต่จริงๆเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะเลยมาถึงหนึ่งเนี่ยเป็นเลขบนนะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์แล้วก็หนึ่งนี่ในเซตนี้นี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งบน นี่ล่างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาไปจับใส่อะไรเจ็ด เก้านะ <laughs> อุ้ยถ้าพูดอย่างนี้แอดหนุ่ยก็ถูกหวยสิ เอาตามไปนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปแล้วตอนนี้ ค่อนข้างจะ เลย midterm มาแล้วนะ ผมบอก midterm ไปแล้วเมื่อ สองสาม คลิปนะตอนนี้ก็เข้าปลายและปลายเทอมจะสอบแล้ว อ้าวมาดูจุดเด่นอีกอันหนึ่ง ชี้ให้ดูทุกงวดนะ โชคลาภ เขาเรียกกันว่าผมตัวผมเองนะให้ฉายาโชคลาภว่าแชมป์ double แชมป์ ซุปเปอร์แชมป์เลยก็ว่าได้เหมือนกับอเมริกันฟุตบอลเขาบอกซุปเปอร์นะ Super Bowl นะนี่ซุปเปอร์แชมป์นะ สุดยอดมากนะ พี่น้อง ที่รักทุกท่าน ถ้าท่านได้ตามอยู่ดูตรงนี้ที่เดียวจบเลยนะครับ ผมเอาไว้ปลายปลายเทอมเพราะอะไร เดี๋ยว เอฟ ซี ผมลืมเหมือนกับผมนี่แหละ ผมก็ต้องจัดไว้ปลายปลายเทอมเห็นแล้วจะได้รู้ อ่ะดูสักนิดนึง เรียกน้ำจิ้ม ดูเอา จะไม่ซุปเปอร์ได้ยังไงดู ศูนย์ สาม สองตัวมาตัวไม่บนก็ล่างนะครับ ไม่บนก็ล่าง เก้า ห้า สี่ สาม แม่นไหม สามงวดเลยนะ อ่ะอีกสักงวดหนึ่งอ่ะมันเยอะเอกสารมันเยอะเดี๋ยวแกหาไม่เจอ หกสามไม่มาแต่ศูนย์เก้ามานะครับ ผมว่าไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอก มาหาที่ช่องแอดหนุ่ยนี่แหละเจอตัวเลขดีๆมีให้เห็น ไม่ต้องไป ยากนะ วันนี้เข้าให้เห็นแน่ๆนะ ศูนย์กับแปด ตัววิ่ง <laughs> ถ้าศูนย์กับแปดมามันก็จะดูที่แปดเด่นที่แปดนะ ถ้าแปดไม่มาก็ดูที่ศูนย์นะนี่ศูนย์นะ มันไม่มีศูนย์ในนี้ก็เอาศูนย์มาเสียบนะ ตัวครบเซตมันอยู่ที่เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ใช่ไหมหนึ่งเพราะฉะนั้นศูนย์ถ้ามาก็จะอยู่ที่ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ดและก็ศูนย์ สาม ศูนย์ สามออกไปแล้วมันอาจจะเป็นสาม ศูนย์ได้นะ ก็จะเป็นสาม ศูนย์ สอง ศูนย์แล้วก็เจ็ด ศูนย์นะครับ เอ้ยหนึ่ง ศูนย์เนี่ยชุดเนี้ย แต่เซตติดศูนย์มันมันเยอะนะถ้าดูดีๆแล้วมันน่าจะมีแค่ สอง กับสาม สองศูนย์กับสามศูนย์นะครับงวดนี้ ถ้าศูนย์เข้านะ แต่มันยังมีลึกกว่านั้นอยู่นะ ตัวนี้อาจจะไปที่อื่นก็ได้นะครับ ไอ้ไข่ สองกับเจ็ด ไอ้ไข่นี่ก็ดีอยู่นะ เข้าเข้าหลุดหลุดแต่ก็ยังเดินดีนะ งวดนี้ผมว่าไอ้ไข่น่าจะไปล่างนะครับ ดูงวดที่ผ่านมานะไอ้ไข่ ไอ้ไข่หลุดนะครับนี่ไอ้ไข่หลุดนะแต่ก็เดินอยู่นะไอ้ไข่ก็ยังมีหลุดนะครับ งวดก่อนนู้นไอ้ไข่เข้า นะเนี่ยมัน เดี๋ยวมันกระโดดนะสี่สามเข้าจับคู่เข้าเลยพองวดต่อมาก็หลุดเลยเหมือนกันนะครับ พ่อใหญ่ให้โชคบนหนึ่งแปดล่างเจ็ดเก้า ที่อยากให้ดูอยากให้ดูตรงนี้นะเจ็ดแปดเก้าเนี่ย เนี่ยเจ็ดแปดเก้าเนี่ย เนี่ยเจ็ดแปดแล้วก็เก้า เลขมันวนให้เราเห็นอยู่นะ แล้วดวงเศรษฐีล่ะดวงเศรษฐีงวดนี้อยู่ที่ศูนย์ สี่ห้าหกเจ็ด ศูนย์สี่ห้าหกแล้วก็เจ็ดนะ ใบตรวจ จักรเพชรนี้เป็นใบตรวจกลางๆนะ ไม่ได้ ไม่ได้เสี่ยงเต็มที่นะครับ ถ้าเสี่ยงเต็มที่เขาต้องยิงไป ขี้หรือคู่อย่างเดียวเหมือนกับสำนักอื่นๆนะเขาเรียกว่าเดินเดินเครื่องเต็มเต็มกำลัง อันนี้อยู่กลางๆเรายังพอมองเห็นว่า หนึ่งสามเจ็ดเก้ายังมีเลขสองกับแปดเป็นเลขคู่มาให้เสียบนะครับ ทำให้ผมมองเห็นว่าเลข เลขน่าจะมีกลางๆนะครับงวดนี้ เราไม่อยากจะทุ่มไปที่เลข ฝั่งขี้หรือฝั่งคู่มากเกินไปเหมือนกับจักรเพชรนี่แหละครับ ดูปกหลังนะครับ หลักร้อยดูที่สามห้าหกเจ็ดแปดนะ สามห้า หก เจ็ดแปด ตกเทนไม่ตกเทนนะ นะ ยังมีสามห้าเจ็ดนะครับเลขเลขหลักร้อยงวดนี้น่าจะไปทางเลขคี่นะ ดูดีๆนะครับผมว่าค่อนข้างจะไปทางโน้นนะ ผมไม่ได้เอาตำรา ขึ้นมาบนโต๊ะนะไม่ได้เอาให้ดู จับชุดให้เลขเด่นงวดนี้อยู่ที่ ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ที่จริงเป็นเลขออมสินนะแต่บางทีก็เข้าเลขใหญ่เหมือนกันนะศูนย์ สาม สี่ เจ็ดนะครับ ดูดีมีโชคนี่ขวัญใจของหลายๆคน รวมทั้งผมด้วยนั่นก็คือ สี่ ห้า หก ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก ศูนย์ เห็นไหมศูนย์ไม่หลุดนะศูนย์ไม่หลุดนะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะยังไม่หลุด ตรงนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะดูให้ครบก่อนแล้วดูตรงนี้อีกเลขโหรา เลขโหรางวดนี้มาที่เจ็ด แปด เก้าแล้วก็หนึ่ง เอาเลขหน้าปกหรือเอาเลขหัวใจหลักของจักรเพชรมาใช้นะงวดนี้นะ เพชรเศรษฐีอยู่ที่เจ็ดกับเก้านะ เอาไปรวยอยู่ที่ แปดนะครับ งวดที่ผ่านมาหาว่าผมหลายท่านบอกผมไม่ถ่ายตรงนี้ให้ ผมก็ลืมเหมือนกันนะตรงนี้แม่นนะครับแม่นนะหลายท่านชอบดูตรงนี้ มันเข้าอ่ะอย่างงวดที่ผ่านมาศูนย์ สามนะ เข้าศูนย์ สาม มันเป็นเลขตัวเดียวนะใช้ได้ตลอดปีนะครับมันเป็นเลขชุดเดียว ชุดเดียวใช้ได้ตลอดปี แต่บางครั้งคนเราก็ไม่อยากจะย้อนกลับไปดูคือย้อนกลับไปดูได้นะครับในคลิปถัดๆไปในคลิปหลังๆที่ผ่านมาผมถ่ายอยู่บางบางคลิปผมก็ไม่ได้ถ่ายนะ ศูนย์ สามงวดที่ผ่านมาเจ็ด เก้าเนี่ย เจ็ด เก้าเนี่ย งวดนี้นะ งวดนี้ผมมองไปที่เจ็ดกับเก้านะ ท่านเลือกเอา เจ็ดกับเก้า เลือกเอาคนที่มีดวงเขาก็จิ้มถูกเนาะ คนที่ไม่มีดวงก็รอผมสรุปแล้วก็ไปจิ้มพร้อมกันหลายร้อยคนก็คงจะมีดวงบวกกัน แต่ละคนมีดวงคนละนิดคนละนิดคนละนิดมารวมกันก็จะเป็นดวงก้อนโตเดี๋ยวเราก็จะหยิบถูกนะครับ แต่ผมอยากให้มองไปตรงนี้นะถ้าขั้นใดเป็นเลขบนนะครับนี่เป็นเลขบนเอาไปใส่บนไม่ใช่ไม่ใช่อะไรไม่ใช่เป็นเลขบนเลขบนอยู่ที่เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะ นะเลขบนนะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์อันนี้คือเลขประกบนะเลขประกบหรือเลข ประกอบนะครับ เอาไปเสียบนี่ผมบอกในในเลยว่าเอาไปเสียบคนมีดวงจับถูกหลายคนหลายงวดที่ผมทำนะเขาโทรมาคุยกันว่าโอ้อาจารย์จับตัวนี้ให้หน่อย มันจับไม่ได้มันเยอะ มันยี่สิบห้าชุดเต็มอ่ะมันยี่สิบห้าชุดเต็มแต่ว่าเราต้องตัดออกเอาตัวชอบ ปกติถ้าเป็นเลขล่างเขาจะจับคู่กันนะครับ แต่ถ้าเป็นเลขบนเขามักจะเสียบเดี่ยวนะครับ บอกให้เข้าใจอย่างนี้ จะได้จะได้ไม่โทรมาถามกันคอมเมนต์เข้ามาว่ากันนะ อย่างงวดที่ผ่านมาศูนย์ สามนะถ้าเป็น ถ้าเป็นเลขบนเขาจะเข้าเดี่ยวนะ เลขคู่เขาจับเลยเจ็ดเก้าเห็นไหม เจ็ดแปดเก้าศูนย์เป็นเลขบนเจ็ดแปดเก้าศูนย์เป็นเลขบนเข้าศูนย์สาม ส่วนเลขล่างเนี่ยเขาจับกันเลย นะครับ นี่เหมือนกันนะครับนี่ งวดนี้ก็เหมือนกัน เราเอาตัวนี้มาจับนะ เจ็ดแปดเก้ามาจับนะ นี่ เจ็ดกับเก้างวดนี้ ไม่จับล่างเลยนะเนี่ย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 นะไม่มีไม่มีเลขที่จะมาจับล่างนอกจาก สี่สามสี่ห้าเลยที่จริงมันต้องเป็นหนึ่งสองสามเนาะมันก็เหลือสามตัวเดียว หนึ่งสองสามเหลือสามตัวเดียว ก็ลองดูนะครับ ท่านทุกท่าน นี่คือ หัวใจเหมือนกันนะอยากจะให้ดูนะตรงนี้ อีกอันหนึ่งก็คือเก้าเก้าเลขล่างนะครับ ท่านจะได้เห็น นี่คือเลขที่อยากจะให้ เอฟ ซี ได้รับชมทุกๆนะครับ ผมว่ามีให้เห็นนะงวดนี้มีให้เห็นแน่ๆโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกๆท่าน ท่านใดที่เข้ามากดติดตามให้ก็ถือว่าขอบคุณมากๆถือว่าต้องการอยากจะให้ผม ทำคลิปให้ท่านรับชมตลอดไปนะครับท่านใดที่มาแล้วก็เดินผ่านก็ถือว่าผ่านไปผ่านมาก็ขอบคุณที่แวะนะครับ ขอบคุณที่แวะ แต่ถ้าอยากจะอยู่ด้วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์เข้ามานะครับ ส่วนคอมเมนต์ ส่วนคอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์ ก็คอมเมนต์ได้นะ <laughs> เพราะต่างคนต่างทำงานถ้าไม่สร้างสรรค์ท่านอยากจะพูดอะไรท่านก็พูดไปเราก็ไม่ได้ว่ากันนะแต่ว่าส่วนใหญ่ผมคิดว่าคนก็ควรจะสร้าง ติเพื่อก่อก่อเพื่อสร้างให้โลก ใบนี้น่าอยู่น่าเจริญ กราบขอบพระคุณเจ้าของใบตรวจจักรเพชรด้วยนะครับที่หาเลขดีๆอย่างนี้มาให้ ขอให้ท่านค้าขายเจริญรุ่งเรืองก็แล้วกัน สำหรับเลขชุดนี้นะ ผมชอบ อยากให้ เอฟ ซี ได้ดู ดูเอาไว้นะครับมีคิดว่ามีให้เห็นนะงวดนี้ไม่บนก็ล่าง แต่อยากให้มองไปทางบนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาร่วมนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณมาก สวัสดี